ไฟล์เสียงชุดนี้เป็นของพันธกิจ Thaichenli ประเทศสิงคโปร์ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และเป็นพระพรแก่ทุกท่านที่กำลังรับฟังอยู่ ขอพระเจ้าอวยพระพร
อย่ากังวล
ให้เราลุกขึ้นยืนด้วยกัน
ต้องการ
ให้เราบอกพระองค์ว่าเราต้องการความรักของพระองค์ ความรักที่พระองค์ทรงไถ่เรา
ความรักมั่นคง
ขอพระองค์เข้ามาเติมเต็มในหัวใจที่เหนื่อยล้าของเรานะคะ เมื่อเราเข้ามาสู่การนมัสการพระเจ้าวันนี้
ขอทรงเติมเต็มในหัวใจ
เอเมนฮาเลลูยา
ที่อ่อนล้า เมื่อข้าเข้ามานมัสการ
ผู้เดียวที่ข้าอยากร้องสรรเสริญ
ผู้เดียวที่ข้าอยากร้องสรรเสริญ คือพระองค์ผู้ประทานชีวา ข้าเข้ามาขอพระองค์ทรงฟื้นดวงวิญญาณ ที่ข้าต้องการก็เพียงพระองค์ ขอเทลงมา น้ำแห่งชีวิต ขอทรงสัมผัสท่ามกลางชีวิตที่มืดมน ขอเทลงมาพระคุณความรักพระองค์ ขอทรงเมตตาให้ข้าได้อยู่ในพระคุณ ขอเทลงมา
ข้ายอมทุกสิ่งต่อพระพักตร์พระองค์
ข้ายอมทุกสิ่งต่อพระพระองค์
และขอโปรดทรงครอบครองจิตใจ
และขอโปรดทรงครอบครองจิตใจ กี่ครั้งที่ข้าอ่อนแอพระองค์ทรงอภัย ทรงฟังทุกคำที่ข้าร้องทูลขอเทลงมา น้ำแห่งชีวิต ขอทรงสัมผัสท่ามกลางชีวิตที่มืดมน ขอเทลงมาพระคุณความรักพระองค์ ขอทรงเมตตา ให้ข้าได้อยู่ในพระคุณ ขอเทลงมา
ข้าขอการเจิมจากพระเจ้า
ข้าขอการ
อาเมน ข้าขอกำลัง
เจอ ม ข้าขอ กำลัง
ข้าขอการเจิม
ข้าขอ การเจิ
พระเจ้าเราขอกำลังจากพระองค์
ม ข้าขอ กำลัง
ข้าขอการเจิมพระเจ้า
ข้าขอ การเจิม ข้าขอ กำล
ข้าขอัการเจิม
ง ข้าขอ การเจิม ข้าขอ กำลัง ขอเทลงมา น้ำแห่งชีวิต ขอทรงสัมผัสท่ามกลางชีวิตที่มืดมน ขอเทลงมาพระคุณความรักพระองค์ ขอทรงเมตตาให้ข้าได้อยู่ในพระคุณ ขอเทลงมา น้ำแห่งชีวิ
ใช่แล้วพระเจ้า
ต
ขอทรงสัมผัสเรา
ขอทรงสัมผัสท่ามกลางชีวิตที่มืดมน ขอเทลงมาพระคุณความรักพระองค์ ขอทรงเมตตาให้ข้าได้อยู่ในพระคุ
ขอเทลงมาน้ำแห่งชีวิต
ณ ขอเทลงมา
เอเมนฮาเลลูยา
น้ำแห่งชีวิต ขอทรงสัมผัสท่ามกลางชีวิตที่มืดมน ขอเทลงมาพระคุณความรักพระองค์ ขอทรงเมตตาให้ข้าได้อยู่ในพระคุณ ขอเทลงมา ขอเทลงมา
ฮาเลลูยาใช่แล้วพระเจ้าค่ะ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่อยู่ท่ามกลางพี่น้องทุกคน พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่อยู่ที่นี่เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเคลื่อนอยู่ท่ามกลางเรา แค่เรามีความเชื่อ แค่เรามีความเชื่อพระเจ้าอยู่ที่นี่และจะแตะต้องเรา แล้วพระองค์จะมาเป็นเจ้าของชีวิตเรา เมื่อเราเปิดใจและเชื่อวางใจในพระองค์ พระองค์บอกว่าบรรดาผู้ที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา เราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุข นั่นคือคำตรัสของพระองค์ เราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่และยังทรงพระชนอยู่ เมื่อคุณเชื่อ คุณจะเห็นความยิ่งใหญ่และการอัศจรรย์ของพระเยซู มีหลายคนที่พระเจ้าทรงเรียกและเคาะอยู่ที่ประตูหัวใจของเขา เขาต้องการความรักนั้น แต่เขาไม่รู้ว่าจะทำยังไง แต่ตอนนี้พระเจ้าได้เรียกคุณ พระเจ้าได้เรียกคุณคนนั้น พระเจ้าจะเข้าไป และเวลาที่เราอยู่ด้วยกันขณะนี้ พระเจ้าเรียกคุณอยู่ พระเจ้าเรียกคุณ ให้พระเจ้านำชีวิตของคุณต่อไป ฮาเลลูยา ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ พระเจ้าบอกว่าจงสรรเสริญพระเจ้าเถิด ให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้า ให้กิจการอันอานุภาพของพระองค์สรรเสริญพระเจ้า ให้พวกเราที่อยู่ที่นี่ได้มีโอกาสสรรเสริญยกย่องพระนามของพระเยโฮวายิเล เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเดียว เป็นพระเจ้าสูงสุด เป็นพระเจ้าที่เราจะเต้นโลดและสรรเสริญ พระเจ้าองค์นี้เราจะปลดปล่อยกับพระองค์ ให้พระเจ้าได้รับเกียรติสูงสุดผ่านทางชีวิตเรา ใช่แล้วพระเจ้าจะเป็นผู้นั้นที่จะเข้าไปและปลดปล่อยคุณ ให้ไฟของพระวิญญาณเทลงมาโดยความเชื่อยกชูมือขึ้นสรรเสริญพระเยซู ใช่แล้วพระเยโฮวายิเลคือน้ำของเราฮาเลลูยา เรายังทรงพระชนอยู่ เรายังอยู่ที่นี่และจะช่วยเจ้า เราเป็นพระเจ้าผู้ช่วยให้รอดของเจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ใช่แล้ว พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า
เยโฮวายีเรพระผู้จัดเตรียมพระคุณมากและล้นเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้าเยโฮวายีเรพระผู้จัดเตรียมพระคุณมากและล้นเพื่อข้า
อาเมน
พระเจ้าทรงจัดเตรียมทุกอย่างเพื่อ
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
จากคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระ
พระองค์ทรงจัดเตรียมทุกอย่างให้เรา
ประทานทูต
ใช่แล้วพระองค์เจ้าเราขอยกชูพระนามของพระองค์ ฮาเลลูยาใช่พระองค์เจ้า เราจะออกพระนามของพระองค์ด้วยกัน เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเยโฮวายิเลคือนามที่ทรงตั้งรักมั่นคงอยู่ พระองค์ทรงยิ่งใหญ่และสูงสุดฮาเลลูยาฮาเลลูยาใช่แล้วพระเจ้า
และล้นเพื่อข้า พระเจ้าทรงจะเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า จากคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ พระองค์ประทานทูตสวรรค์คุ้มครองข้า
พระเจ้าจะเตรียมทุกอย่างเพื่อข้าเพื่อข้าเพื่อข้าพระเจ้าจะเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า
อาเมน
เยโฮวาห์ยีเรห์พระผู้จัดเตรียมพระคุณมากและล้นเพื่อข้า
ใช่แล้วพระเจ้า
เยโฮ
ขอจัดเตรียมทุกอย่างเพื่อพี่น้องของข้าพระองค์ พี่น้องของข้าพระองค์หิวกระหายต้องการให้พระเจ้าสัมผัสและแตะต้องให้ฤทธิ์เดชอำนาจของพระเจ้าเทลงมา ใช่แล้วพระเจ้าเคลื่อนไปเคลื่อนไปพระองค์ ให้พระเจ้าเคลื่อนสำหรับชีวิตเรา
พระเจ้าจะเตรียมทุกอย่างเพื่อข้า
โอ้เสียงแห่งความยินดีเราจะร้องสรรเสริญพระเจ้า
โอ้เสียงแห่งความยินดีของผู้ได้รับ
ใช่แล้วเราเป็นอิสรภาพและเสรีแล้วโดยนามพระเยซูเราเป็นอิสรภาพแล้วให้เราชื่นชมยินดีด้วยกันให้เรายิ้มกับพระเจ้าให้เราสรรเสริญกับพระเยซูพระเยซูเท่านั้นที่ปลดปล่อยเรา ฮาเลลูยา ใช่พระเจ้าปลดปล่อยเราพระเจ้ายิ่งใหญ่และเป็นผู้ที่กล้าหาญเราจะเป็นคนนั้นที่กล้าหาญ
ตลอดไป
อาเมนใช่แล้วพระเยซู
ความยินดีของ
ฮาเลลูยา
การไทยชื่นชมยินดีในที่ประทับพระองค์โอเสียงแห่งความยินดีของผู้ได้รับการไถ่ชื่นชมยินดีในที่ประทับพระองค์
อาเมน
เสียงสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงชอบธรรมพระหัตถ์ขวาของพระเจ้าทรงห้าวหาญนักส่งเสียงสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงชอบธรรมข้าจะสรรเสริญพระเจ้าตลอดไป
อาเมนฮาเลลูยา
โอเสียงแห่งความยินดีของผู้ได้รับการ
ฮาเลลูยาพระเจ้าได้ยินเสียงของคุณ
ประทับ
ชื่นชมยินดีกับพระองค์
เสียงแห่งความยินดีของผู้ได้รับการไถ่
ใช่แล้วพระเจ้าเราชื่นชมยินดีในความยิ่งใหญ่ในความชอบธรรมของพระองค์
ผู้ทรงชอบธรรมพระหัตถ์ของพระเจ้าทรงห้าวหาญนักส่งเสียงสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงชอบธรรมข้าจะสรรเสริญพระเจ้าตลอดไป
ไฟของพระเจ้า
ไฟ
ขอการเจิมเทลงมาขอไฟของพระองค์เทลงมาให้ลุกโชติช่วงในชีวิตเรา ฮาเลลูยาพระเจ้าต้องการเติมเต็มไฟในชีวิตของเราปลุกมันขึ้นมาให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อน ฮาเลลูยาใช่แล้ว
โดยพระวิญญาณ
อาเมนฮาเลลูยา
เผาและล้อมตัวข้า ให้ข้าได้ชีวิตใหม่
อาเมนใช่แล้วพระเจ้า
ไฟ ของพระเจ้า ลุกโชติช่วงเสมอ ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 
อาเมนขอไฟของพระเจ้าเติมเต็มเรา
ไฟ ของพระเจ้า
ให้ลุกโชติช่วงในชีวิตเรา
ลุกโชติช่วงเสมอ
เรามีความเชื่อ ฤทธิ์อำนาจเหล่านั้นจะไหลเข้าไปและปลดปล่อยเราออกจากปัญหาต่างๆ
ไฟ ของพระเจ้า มีฤทธิ์อำนาจเกรียงไกร
ออกจากสิ่งที่ครอบงำเราอยู่ฮาเลลูยาใช่แล้วพระเจ้า
ไฟ ของพระเจ้ามีฤทธิ์โดยพระวิญญาณ เผาและล้อมตัวข้า ให้ข้าได้ชีวิตใหม่ ไฟ ของพระเจ้า ลุกโชติช่วงเสมอ
อาเมนฮาเลลูยา
ลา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 
ฮาเลลูยาให้พระเจ้าจุดไฟในชีวิตคุณ
ลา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 
ให้พระเจ้าจุดไฟในชีวิตคุณอีก
ลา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 
คุณรู้สึกว่าห่อเหี่ยว คุณรู้สึกว่ายังไม่ได้รับการเติมเต็ม
ลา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 
ให้พระเจ้าจุดไฟในชีวิตคุณเดี๋ยวนี้ฮาเลลูยา
ไฟ ของพระเจ้า
ใช่พระเจ้ากำลังเคลื่อนอยู่
ลุกโชติช่วงเสมอ
คุณสัมผัสพระวิญญาณบริสุทธิ์
ไฟ
คุณกำลังเรียกร้องพระนามพระองค์ฮาเลลูยา
ของพระเจ้า มีฤทธิ์อำนาจเกรียงไกร
ใช่แล้วพระเจ้าขอพระเจ้าเคลื่อน
ไฟ ของพระเจ้า มีฤทธิ์โดยพระวิญญาณ เผาและล้อมตัวข้า ให้ข้าได้ชีวิตใหม่
อาเมน
ไฟ ของพระเจ้า ลุกโชติช่วงเสมอ ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 
เราจะลุกขึ้นด้วยกัน
ขึ้นชนชาติขององค์พระเจ้าร้องเพลงสรรเสริญพระผู้สร้างท่านชื่นชมและร้องสรรเสริญพระนาม
ฮาเลลูยาลุกขึ้นด้วยกันรับใช้พระเจ้าด้วยกัน เราจะสรรเสริญพระผู้สร้างของเรานั่นคือองค์พระเยซูพระเจ้าผู้ยังทรงพระอยู่ชนอยู่
ร้องสรรเสริญพระนาม ร้องสรรเสริญพระนา
และมีพระนามเดียวที่เราออกพระนามฮาเลลูยาใช่แล้วพระเจ้า
มโออิสราเอ ล ทรงเป็นความสว่า
อาเม
ง
น
พระศิลาของเราชาวเมืองฟ้า เราจะไม่กลัวในพระองค์เราวางใจ
ลุกขึ้น
ลุกขึ้นชนชาติขององค์พระเจ้าร้องเพลงสรรเสริญพระผู้สร้างท่านชื่นชมและร้องสรรเสริญพระนามร้องสรรเสริญพระนามร้องสรรเสริญพระนามโออิสราเอ
ไฟของพระเจ้า
ล ไฟ ของพระเจ้า
ใช่แล้วพระเจ้าเติมเต็มเผาพระเจ้า
ลุกโชติช่วงเสมอ
ให้ลุกขึ้น ให้โชติช่วงอยู่ในคริสตจักรของเรา
ไฟ ของพระเจ้า
ฮาเลลูยาชีวิตเราจะลุกโชติช่วงโดยพระคุณความรักของพระองค์
มีฤทธิ์อำนาจเกรียงไกร ไฟ ของพระเจ้ามีฤทธิ์โดยพระวิญญาณ เผาและล้อมตัวข้า ให้ข้าได้ชีวิตใหม่
อาเมนฮาเลลูยา
ไฟ ของพระเจ้า ลุกโชติช่วงเสมอ ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 
ลุกขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ลุกขึ้นชนชาติขององค์พระเจ้าร้องเพลงสรรเสริญพระผู้สร้างท่านชื่นชมและร้องสรรเสริญพระนาม
ใช่แล้วพระเจ้าพระเจ้าเรียกเราให้ลุกขึ้น รับใช้พระองค์ลุกขึ้นประกาศพระนามพระองค์ลุกขึ้นในการที่จะยอมรับพระนามพระองค์
ร้องสรรเสริญพระนาม
ใช่แล้วพระองค์
ร้องสรรเสริญพระนา
ขอยกย่องสรรเสริญพระเยซูเท่านั้น
มโออิสราเอ ล ทรงเป็นความสว่างพระศิลาของเราชาวเมืองฟ้า
อาเมน
เราจะไม่กลัวในพระองค์เราวางใจ
ขึ้นชนชาติขององค์พระเจ้าร้องเพลงสรรเสริญพระผู้สร้างท่านชื่นชมและร้องสรรเสริญพระนามร้องสรรเสริญพระนามร้องสรรเสริญพระนามโออิสราเอล ร้องสรรเสริญพระนามร้องสรรเสริญพระนามร้องสรรเสริญพระนามโออิสราเอล
ฮาเลลูยาฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์พระมหาราชาข้าพระองค์จะเยินยอพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์เป็นนิจการข้าพระองค์จะถวายสาธุการกับพระองค์ทุกๆวันฮาเลลูยาเราสรรเสริญยกย่องพระองค์เพราะพระองค์เป็นพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงยิ่งใหญ่และสูงสุดฮาเลลูยาพระบิดาผู้ทรงพระชนอยู่ พระบิดาเจ้าค่ะ เราขอยกพระนามพระองค์ เวลานี้เรารู้ว่าพระเจ้าอยู่ที่นี่ เรารู้ว่าพระเจ้าเคลื่อนไหวอยู่ท่ามกลางเราทุกๆคน เรารู้ว่าพระเจ้าอยากเข้าไปแตะต้องทุกๆคน พระบิดาถ้าเราไม่รู้จักพระองค์เราจะเรียกพระองค์ได้อย่างไร ถ้าเราไม่รู้จักพระนามของพระองค์องค์นี้ เราจะเรียกได้เต็มปากได้อย่างไรพระองค์เจ้าค่ะ เวลานี้เราขอพักสงบอยู่ในร่มพระคุณพระองค์ พระองค์เจ้า ลูกๆของพระองค์อยู่ต่อพระพักตร์พระองค์ ถ้าพระองค์จะถามพวกเราทุกคน พระเจ้าค่ะ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อน ให้เรามั่นใจ ให้เรามั่นใจว่าเราสรรเสริญใคร ให้เรามั่นใจ
เราหรือ
ว่าเรารักพระเจ้าองค์นี้จริงไหม พระเจ้าถามคุณ
จะตอบพระองค์เช่นไร
และถามข้าพระเจ้า ขอพระเจ้านำ
เคยคิดไหม
ให้พระเจ้านำคุณด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์
เคยไหม
พี่น้องรอบข้างเราไม่สามารถตอบเราได้ แต่ใจของเราที่อยู่
จะถามเรา
ลึกๆต้องการพระองค์ ใจของเราต้องการพระองค์ มาเป็นเจ้าของหัวใจ
ว่าเจ้ารักเราหรือ
พระเจ้าข้าเรารักพระองค์ พระเจ้าข้าข้าพระองค์รักพระองค์
เราจะตอบพระองค์เช่น
ข้าพระองค์อยู่ที่นี่
ไร
พระเจ้าใช้ข้าพระองค์เถิดพระเจ้า
เคยคิดไหม
ข้าพระองค์อยากบอกพระองค์ว่าข้าพระองค์รักพระองค์พระเจ้าข้าพระองค์รู้ว่าข้าพระองค์เป็นผู้ทาสของพระองค์
ใน
วันนี
ข้าพระองค์จะรับใช้พระองค์ตลอดชีวิตของข้าพระองค์ที่เหลืออยู่
้ นาทีแห่งนี้ เราอยู
ข้าพระองค์จะมองข้ามตัวเอง
พระองค์เฝ้ามองและถาม
และไปหาผู้อื่นที่เขาอ่อนแอและท้อแท้ ที่เขาไม่รู้จักพระนามพระองค์
เราทุกๆคน
พระเจ้าค่ะ
เรา
พระองค์ทรงเลือกสรรข้าพระองค์มาเป็นตัวแทนของพี่น้องที่อยู่ที่นี่
เช่นไร
พระเจ้า เราทุกคนอยากบอกพระองค์ว่าเรารักพระองค์พระเจ้าค่ะ
จะ เอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก
เรารู้ว่าเรารักพระองค์ แต่เรารู้ว่าเราเองมีจุดบกพร่อง
ลูกรักพระองค์ มากกว่าใครในโลกนี
มีบางสิ่งบางอย่างที่คอยขวางกั้นอ้ยู่พระเจ้า
และจะรั
ขอพระเจ้าปลดปล่อยส่วนที่ขวางกั้นอยู่นั้นออก
ก และจะ ภักดี
ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ช่วยที่ลูกจะบอกกับพระองค์ว่าลูกรักพระองค์เหลือเกิน
ลูกขอมอบชีวิต มือวางที่ใจ
พระเจ้า
แล้วบอกพระองค์ว่ารั
พี่น้องคุยกับพระองค์
ก
คุยกับพระองค์
ลูกรักพระองค์
อยากหนุนใจให้พี่น้องหลับตา
มากกว่าใคร
ในโลก
เราจะมีแต่พระเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียว
จะ
บอกกับพระเจ้าลองคุยกับพระองค์
ภักดี
พระเจ้าฟังอยู่
ลูกขอมอบ
พระเจ้าเห็นอยู่ พระเจ้าเห็นอยู่พระเจ้าเห็นคุณอยู่
ถ้าพระองค์จะถามเรา
เรายืนยันกับพระเจ้าเรายืนยันกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง
ว่าเจ้ารักเราหรือ
พระเจ้าข้า ข้าพระองค์รักพระองค์
เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิดไหม เคยไหม ถ้าพระองค์จะถามเรา
พระเจ้า พระเจ้าโอบกอดพี่น้องทุกคนด้วยพระเจ้า
ว่าเจ้ารักเราหรือ
ลูกๆของพระองค์รักพระองค์นะพระองค์เจ้า ลูกๆของพระองค์ต้องการพระองค์
เราจะตอบพระองค์เช่นไร
เรารักพระองค์พระเจ้า
คิดไหม
พระเจ้าพระเยซูพระวิญญาณบริสุทธิ์
เคยไหม
พระเจ้าค่ะเรารักพระองค์
และถ้าใน
วันนี้ ณที่แห่งนี้ที่เราอยู่ พระองค์เฝ้ามองและถามเราทุกๆคน เราจะตอบเช่นไร
เอามือวางที่ใจเราดู ว่าพระเจ้าเรียกเราไหม เอาใจนั้นให้กับพระเยซู บอกกับพระเจ้าด้วยความมั่นใจ เรารักพระองค์เราถึงมานมัสการพระองค์
มากกว่าใครในโลกนี้
อาเมนเรารักพระองค์พระเจ้า
จะรัก และจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์จะเอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์ มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรัก และจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์จะเอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก
ใช่แล้วพระองค์เจ้าข้า
ลูกรักพระองค์
เรารักพระองค์
มากกว่าใคร
เราจึงอยาก
ในโลก
นมัสการพระองค์ อยากจะเทิดทูนพระองค์
จะรั
อยากจะให้พระองค์เป็นที่สุดในหัวใจของเราทั้งหลาย
ก และจะ ภักดี
ใช่แล้วพระองค์เจ้าข้า
ลูกขอมอบชีวิตแด่พระ
ตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะรักพระองค์จะเอามือวางที่ใจ
ใจ
แล้วบอกพระองค์ว่ารักฮาเลลูยา ลูกรักพระองค์
มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรัก และจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์ ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์
ฮาเลลูยาพระบิดาเจ้า ลูกทั้งหลายรักพระองค์ ลูกทั้งหลายปรารถนาที่จะยกย่องเทิดทูนบูชาพระองค์ให้พระองค์เป็นหนึ่งเดียวคนนั้นอยู่ในหัวใจของลูกทั้งหลาย โอ้แต่มีภาระมีปัญหามีบางสิ่งบางอย่างที่มันรุมเร้าเข้ามาในชีวิตของลูก หลายครั้งลูกปรารถนาที่จะแสดงต่อพระองค์ว่าลูกรักพระองค์ แต่ลูกก็พ่ายแพ้และท้อแท้อ่อนแอต่อปัญหาต่อสิ่งที่รบกวนจิตใจของลูกนั้น ขอโปรดอภัยกับลูกขอโปรดสร้างจิตใจใหม่กับลูกด้วยเถิด แล้วบ่ายวันนี้ลูกคิดถึงพี่น้องเราบางท่าน ที่เขาเอง อยากจะรักพระองค์อยากนมัสการพระองค์ แต่เขามีบางสิ่งบางอย่างที่รบกวนอยู่ เราคิดถึงสวรรค์ที่พี่สาวของเขากำลังเข้าห้อง ICU อยู่ เราคิดถึงพี่น้องของเราที่ไม่สบายคนอื่นๆคุณเคที่ไม่สบายอยู่ และเราคิดถึงเขาเราวิงวอนกับพระเจ้าเพื่อเขาเหล่านั้นด้วยกันครับ ฮาเลลูยาพระบิดาเจ้า เรารู้ว่าพี่น้องของเราหลายคนที่นี่ ที่มีความทุกข์ใจ ที่มีความกระวนกระวาย โอ้พระองค์เจ้าข้าเราคิดถึงสวรรค์ที่พี่สาวเขากำลังเข้าห้อง ICU อยู่เวลานี้ความเป็นความตายมีครึ่งกับครึ่งพระองค์เจ้าข้า ทำให้จิตใจเขาว้าวุ่นกระวนกระวายอยู่เราขอพึ่งในฤทธิ์อำนาจของพระองค์เจ้าถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะฉุดรั้งชีวิตของพี่สาวของเขาขอพระองค์ทรงโปรดประทานการรักษาให้กับเขาด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าการรักษานั้นจะไหลไปถึงชีวิตพี่สาวของสวรรค์ นำการรักษาไปถึงเขาเพื่อเขาจะตื่นขึ้นมาและสรรเสริญพระเจ้ารู้จักกับพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดให้เหตุการณ์ครั้งนี้ที่เกิดกับครอบครัวสวรรค์จะเป็นพระพรต่อครอบครัวของเขาจะเป็นเหตุให้คนในครอบครัวเขาเห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์เจ้าพระบิดาเจ้าเราคิดถึงลูกสาวลุงเจริญด้วยที่เป็นซีดน้ำอยู่พระบิดาเจ้าเราขอพระเจ้ารักษาเขาโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ไม่ว่าจะอยู่ในส่วนไหนของร่างกาย ขอพระองค์ทรงเสด็จเข้าไปเยี่ยมเยียนเยียวยารักษาบาดแผลเหล่านั้นความเจ็บป่วยเหล่านั้นขอพระองค์ทรงหอบหิ้วไปหมดพระเจ้านำการรักษาไปถึงลูกสาวลุงเจริญด้วย ให้การรักษานั้นไหลไปถึงชีวิตของเขาโดยความเชื่อที่เขาเองจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้นโดยไม่ต้องผ่านการผ่าตัดโอ้พระบิดาเจ้าเราคิดถึงคุณเค ที่มีก้อนเนื้อบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในหูชั้นในของเขานั้นเป็นเหตุให้เขาต้องวิงเวียนศีรษะและต้องอ้วกออกมาเราสั่งในนามพระเยซูให้ก้อนเนื้อนั้นจงหลุดออกไปหลุดออกไปโดยนามพระเยซู จะไม่เป็นอุปสรรคที่จะทำให้เขาเองเข้าหาพระองค์เจ้าเราเชื่อในพระองค์เราเชื่อในฤทธิเดชอำนาจของพระองค์เราเชื่อว่าพระองค์เจ้าจะรักษาเยียวยาบาดแผลความเจ็บปวดใดทั้งสิ้นที่พี่น้องเราเผชิญอยู่นั้นให้ได้รับการรักษาจากพระองค์เจ้าและขอพระองค์ทรงโปรดเสด็จเยี่ยมเยือนเราบ่ายวันนี้ที่จะไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่ง่วงเหงาหาวนอนแต่จะเต็มด้วยฤทธิเดชของพระเจ้าที่จะตื่นตัวอยู่เสมอกับการฟังพระคำของพระองค์เราขอรับการอวยพรจากพระองค์ร่วมกันขอรับการอวยพรจากพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนอาเมนบอกคนข้างๆครับวันนี้คุณจะรับพระพรแน่ๆวงเล็บหน่อยถ้าคุณไม่หลับ <laughs> ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าครับ เชิญพี่น้องนั่งลงครับ